เซฟคล่าสุดก็เปิดเปิดเผยแล้วเนอะว่าแบบว่ามารับบทจับกับกัสฟาไม่ทาบว่าเขาดิวมาตอนไหนครับเขาดิวมาตอนไหนจริงเราคุยกันมาประมาณสัปพาห์หนึ่งแหลวประมาณสามสี่เดือนเออแล้วก็คือเราได้เห็นตัวบทแล้วรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ชาร์เลนจ์มากแล้วก็แบบได้เข้าไปแคสกับพี่บอสแล้วก็คือเป็นประสบการณ์แคสที่แบบผมไม่ได้แคสอะไรแบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็เออพอเหมือนแบบ หมายเรารู้สึกว่าไวมันได้ก็เลยแบบก็คือมันต้องผ่านกระบวนการแคสติ้งเพื่อให้รู้ว่าเราเหมาะกับบทบาทอะไรมันอะไรมันถูกความน่าสนใจเลยหรือเล่ก็อก็จริงจริงมันมันมันโกมันไปนอกจากบริวิที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็โตบทมันมีการพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ ไดนามิกเรื่องอ่ะมันแบบค่อยๆไล่จนไปถึงแบบจุดที่มันแบบไม่น่าจะไปถึงได้ในช่วงแรกนะงี้ยแล้วก็ตัวบทมันมีความแบบที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีความใหม่บวกแล้วมันก็มีความเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีเอลเมนที่มันแบบน่าสนใจเต็มไปหมดเลยคือว่าเพราะมันเกี่ยวกการทีมที่ว่มันคือบทใช่ใช่คือมันเป็นเป็นประเด็นที่ผมพูดมาตลอดในในทุกๆครั้งที่ที่มีโอกาสอะไรเงี้ยเออล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีนะถ้าเราได้ represent ในการพูดเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้เลยเอ็งเจ็ปเงได้มีพัฒน์คุยกับเบียนเนี่ยว่าทำไมเขาถึงแบบตัดสินแนวว่ามาเป็นดาวอะไรเงี้ยคุยนะตอนแรกผมรู้สึกว่าผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ่อเหมือนแบบจากการได้ดูวิดีโอแพสเนี่ยเขารู้สึกว่าเราออเคิดว่าเนี่ยคือเป็นเวอร์ชันที่เขารู้สึกว่าอยากจะเห็นนในในในหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ คิดว่าบทมันถูกปรับใหม่แล้วก็แก้ไขมาใหม่อะไ,งไงรเงี้ย rewrite หมดอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่า,าก็อยากลองทำมันดุด้วยด้วยด้วยแม้ว่ามันจะชาเลนต์มากนะเจา้าตอนแรกเจมี่ความกัมงวลเหมือนกันกังวลมากมักังวลเพราะอะไรเพราะกระแสรหรือว่าเพราะอะไรไม่กังวลเพราะว่าตัวบทมันชาเลนต์มากครับแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะแบบ<อ>เป็นห้าหกเดือนอะไรเงี้ยมันมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็การที่จะต้อง transform ตัวเองไปเป็นคือเหมือนพ่องานเพลงอ่ะ มันก็การเป็นตัวเราใช่ไหมันก็คือแต่งานหนักมันคือการทิ้งตัวเราแล้วไปเป็นคนอื่นอ,อ,อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมันชาเลนจ์อยู่แต่ตที่เขามีปักเปลี่ยนบทเคสได้มีหนึ่งความคิดไหมหรือว่าได้ออกไอเดียต่อไปจริงเขาเขียนบทมาเรียบร้อยแล้วพี่บอสเพื่อนพี่บอสฝากบทมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเรียกเราเข้าไปเข้าไปแคสอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ตอนแคสก็ก็เดาไม่ออกเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นแค่บางส่วนอนแต่ว่ามันเป็นก็เป็นบางส่วนที่น่าสนใจในเรื่องแต่ละพาร์ทกไหมอย่งเจสเขนบท้ไหม ว่ามันก็อเข้ามาเปลี่ยนพีดีอะไรเงี้ยใช่ก็ผิดจริงผมไม่รู้สึกว่ามันผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรพวผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกดดันผมกดดันกับเรื่องบทมากกว่าเพราะว่าผมในฐานะเป็นนักแสดงมันคือสิ่งที่ต้องทำกันบ้างจริงๆคือตัวบทแล้วจะเป็นคนคนนั้นอ่ะในหนังเรื่องนี้ได้ยังไงเอออย่างนั้นมากกว่าไม่ก็พี่ถามเทียบเทียบกดดันในเรื่องคาแรคเตอร์ไหมเพราะว่ามันจะต้องผิดกรรมนหัวเออจริงจริง มันมันไม่เชิงกดดันครับแต่ผมไม่อยากเห็นตัวเองในแบบมันผมรู้สึกว่าอยากจะแบบคือจะต้องไปเป็นคนอื่นอะ่ะมันก็ต้องไปเป็นคนอื่นจริงมันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจริงแล้วก็อยากจะ t r a n ฟอร์มไปเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ไม่ไม่ใครเคยเห็นแบบตัวตัวเจจะทำฟอร์มไปสุดแค่ไหนลูกเดียวาว่ายอมจริง,งเ,เลยไหมหรืออนไ้อ,อนนาจจะต้องซื้อบัตรบัตรเข้าไปดู เราคิดมีภาพในหัวแล้วใช่ไหมถ้าเราจะต้องมันต้องมีกอรเราเรามีการคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องโหรธเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจบมาเป็นแบบไหนเราไม่ติดกับเรื่องสุดทุเรียนใช่ไหมผมชอบกินทุเรียนมากผมชอบหมอนทองมากผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องนี้มาก็เลยเรียกผมไปแคสได้ป่ะอันนี้จะเริ่มไหนบ้หน่อยเอ่อน่าจะช่วงปลายปีหรือต้นปีปีที่จะถึงตั้นเกณฑ์ตัวยังไงบ้างมีเวิร์กช็อปหรืออะไรไงบ้างไหมเพราะว่าเราต้องได้กับลีฟ้าเหมือนไปจัดงานช่วงนี้ก็นนนน่่าจะต้ออองก อ่าใช่แน้ได้นำไปกันนอนอ่าพอไปได้ค่อยได้นอนเลยค่อยได้นอนเออคือจริงไม่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพี่แพร์เรื่องของการแบบว่าลูกในในหนังจะเป็นยังไง<อ>ต่างแบบไหนอะไรงเง<อ>ี้ยที่พี่พูมีการผิว<อ>สีแทนมีมีการแบบทานพรอมอะไรในในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็สนุกนะสนุกผมไม่เคยแบบเวิร์กที่มันแบบ ขนาดที่ไปก่อนแสดงว่าช่วงพาร์ทที่จะไปถ่ายทำนี่คือเจฟอาจจะหายจากงานเพลงไปเลยไหมหรือยังไงไม่ครับผมยังทำอยู่นั่นก็เป็สิ่งที่ชาร์เลนต์ประมาณหนึ่งท,ที่เราต้องแบบทำทุกอย่างไปในเวลาเดียวกันด้วยอะไรงี้ใช่จริงๆลุคที่มันเปลี่ยนไปคือเราจะเปอี่ยนไปเลยหรือว่าเอาอะไรใส่เทคนิคเข้ามาแต่งไรตมีผมว่ามันน่าจะมีหลายแบบมันน่าจะมีเปลี่ยนไปเลยด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยครับผมแต่นี่คือยังไม่ได้เวิมีคนทำยังไม่ได้เวิร์กช็อปแต่ว่าผมมาเห็นบททัปป้งเรืปเป่องของเรื่องนี้ละแล้วก มันก็สุดจริงๆนะครับไปสุดจริงๆในในเว็บอะไรเงี้ยความคไอเดียตัวร่วมานร้องก็แบบตื่นเต้นมากขนาดนั้นหรอในการเจอการที่แบบยิ่งใหญ่นะจริงน่าตื่นเต้นนะมันมันผมรู้สึกว่าการได้ร่วมงานกับแ,แ,แแบบไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทุกคนเขามีเขาเป็นโปรเฟชชั่นอลกันหมดอิงฟ้าพีเตอร์หรือว่าวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยเรู้สึกว่าเออการได้แชร์เอ็กซ์เพรี์ได้การทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจ,จะเจ๋งดีอะไร ได้ดีมางครับผมนะสามารถคือตอนนี้ในร์กช็อปน่าจะได้ดูกันน่าจะช่วงปลายปลายปีหน้าช่วงเทศกาลปลายปลายปีหน้าเออเราบอกได้ไหมอะไรยังไม่กำหนดฉายอ๋อยังไม่มีกำหนดฉายนะครับพูดเร็วโตกันนะครับผมก็ถามเลยตรงนี้ครับผมครับขอบคุณครับเจฟคอนเสิร์ครับหนุ